มึงติดลิขสิทธิ์มากใช่ไหมกูร้องเองแม่งเลย อาสเคโรยูเมโว คริโอซิเม ทาดันตดันตาเดโลตาเดซิดีดีโซลาลา วันที่ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในการ Easy Game ซึ่งวันนี้เราอยู่ในเกม Worm เกม Worm ใช่ไปดูกันปุ๊
ฮ่า easy
มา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 
easy เย
แอมเวน ระวังตัวพี่นะระวังนะ บอกเลย บอกเลยนะครับคุณผู้ชมครับผมได้เอาตัวละครที่โคตรเหี้ยมาแน่นอนอะ
Five minutes later.
ตัวละครชั้นนำอ่ะพี่
โมเปล่า เจอหนอนกูเข้าไประวังป๊อกนะเว้ย
มาแล้วจ้า
ไอ้น้อง
ไอ้ ไอ้มึงดูนี่ดิ
เฮ้ย
เฮ้ยมึงเจอ่
เอาเลยอะ
ตีไงอ่ะ
กูไม่รู้อ่ะคลิกขวาปะ
อุ้ยเทเบกบาโอ้
โอ้ยเฮียเฮ้ย
ไปล่วงแล้ว
จอมเลยเฮ้ยเปิดมากูตายเลยอ่ะ ใครเริ่มต่ออ้าวอะไรไงกูเฮียเฮ้ยไอ้นั่นอ่ะ
ไว้สี่สิบวิแล้วนะพี่
เออ ปิดเจ็ตแพดเลย
โอ้ยจะมาแล้ว เฮ้ยมึงมาหาโลบอกกูทำไมอ่ะ
<laughs> เอาจิ้มล่วงแล้ว
จิ้มเล ยไอ้น้องกูจิ้มลวงเลยล้างแค้นไงนะ
ไอ้เหี้ยกูโดน
ตัวไปตาน้องนี่หว่าตัวอะไรอะตัวไหนวะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ๋อตัวข้างบน
โอ้ย
เฮ้ยมีฮอด้วยน้องเฮ้ย
ไอ้แก๊งกิน
น้องมีหุ่นยนต์นั่นด้วยเอาเลยน้องเอาเลยขึ้นเลย
ดึบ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 
ทำอะไรดึบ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  เอาแล้วครับเฮ้ยขึ้นหุ่นยนต์เลยอ่ะ
โอ้ย
อ้าว
เอาเอาเอา
ทำอะไรอ่ะ
เอา
หมูฮ่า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 ตาโก
เอาก็น้องสกด spacebar ไงเรามาเหยียบระเบิดตัวเองนะเอาเอาเอา
อาบุจุ้ม
อ้าว
เอา
อ้าว
เอา เอาลดยี่สิบเอ็ดแล้วทำร้ายตัวเองเหรอชอบทำร้ายตัวเองเหรอมาโซเหรอ
ยังมั่วเลย
มาโซเหรอให้เกมเสียงดังไปปะวะโอเคมาแล้วไอ้น้อง เฮ้ยไอ้น้องเงินล้างแค้นนี่ก็
แล้วเขาก็มาแล้วด้วยพี่
เออ ขอสักหน่อยอะ
เฮ้ยตีขึ้นเลยตีตี เฮ้ย
มาเรียกไงวะ
มันก็เล็งจังหวะแล้วแต่มึงเห็นเป้ามันนั่นนะคือเล็ง ระยะความผลเลยเหรอโบ เออ
แม่โอมรัน
ไอ้น้องโอมรัน
อืมกูหนังแอมวินแล้วนะ
ไอ้เฮียกูเหลือตัวเดียวเองอ่ะโอ้โหเฮียกูเหลือตัวเดียวเองไอ้ควยเอ้ย
เฮีย
มีอะไรให้ใช้บ้างวะ
เฮ้ย มึงอยู่ไหนอะมึงอยู่ในบ้านเหรอ
กูอยู่ในบ้านไอ้น้อง
ไอ้เหี้ยแม่ง
เฮ้ยมีคราฟด้วยนี่ว่ะ ชี้นี่คืออะไรวะ ระเบิด
เฮ้ย
เล็งไงอะ
อะไรโผล่มา
เล็งไงวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อนี่ไง
กูมั่ว เป็นไงอะ มึงดูไก่ดิไก่เหงียนมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำร้ายตัวเอง
เป็น
นาน
เป็นมาโซคิสเหรอ
เฮีย
ไก่แหงนไหมอะพี่ไก่แหงนเลยอะ
ไก่แหงนเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาจะขี่เจ็ตปะ ไม่ดีเขาจะโฮมรันนี่ว่ะเขาทำอะไรอะ
เออไม่รู้
อะไรอะ
เฮ้ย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 
อ้าว
อ้าว
อะทำอะไร
ทำอะไรทำอะไร
ใช้ใช้มันใช้เจ็ตยังไงพี่มันใช้เจ็ตยังไง
ทำอะไร มันก็มีรูปเจ็ตอยู่อะน้อง
ผมกดเจ็ตแล้วมันไม่เห็นบินเลยอะ
<laughs> ไปลงเครื่องเลยว่ะไอ้น้อง
เอามาแล้ว
เดี๋ยวพี่พาน้อง ไปเป็น
<laughs> กระดึบเข้ามาแล้วภัยร้ายมาแล้ว
เอง ตัวไร้เบอร์ไปน้อง
<laughs>
ว่าไงพี่
แล้วก็ใช้โฮมรันบอ ไอ้น้อง ไอ้เหี้ยตกน้ำไปเลย
เจอโรบอกกูฆ่า ไม่ไก่อยู่ลายมาแล้ว
ไก่ร้ายมา
เฮ้ยมึงจะแซงหุ่นยนต์กูเหรอ
แน่นอนแน่นอนกูแจ้งเลย
ไอ้เหี้ย โอ้ย
เอาเอา
เอาโหลดเอาตายตายตาย
เอา เอาอย่า โอ้กูตาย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 เฮียกูไม่ถือระเบิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะโว้ยเอ้ย น้อง jetpack มันจะคลิกคลิกขวาแต่
ใช้ไงพี่
spacebar มันจะเขียนว่า jetpack อะน้องมันอยู่ใกล้ร่มชูชีพอะเออ
เอา
บิน W ไปเลยค่อยๆค่อยๆบินระวังตกน้ำนะ
เออ
เออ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 สวย เอา
เจ็บเลย
เอาเจ็บเลยเอาเอา turn ใหม่เลย เอาถ้านอนถ้านอนเจ็บเธออ่ะเรียบร้อย
อ้าว
ทำอะไรอ่ะ
ผมว่าผมจะจิ้มเมียงหน่อยอ่ะไม่จิ้มแล้วเหรอ
มึงเจอหน่อยมงกูกูเหี้ย
Five minutes later.
ไอ้น้องเอากูขี่เลย
โอ้ยกูเจอกูโดน เอ็น ที อาร์
โดนโกไอ้น้อง
โอ้ย
เสร็จโก
โอ้ย
พี่ โดนโกไอ้น้องเอ็ด
แม่งหนึ่งหนึ่งแล้ว
แม่ อันนี้หนึ่งหนึ่งแล้วแต่กูเลือดต่ำสุดแต่กูมีเอวาเกเดียนกูไม่กลัว
Five minutes later.
เฮ้ยเอาเอาไปยิงเลยเหรอแม่น้อง
เฮ้ยน้องต้องระเบิดน้องต้องระเบิดต้องระเบิดเชื่อพี่ระเบิดระเบิดที่พี่เคยใช้อะไอ้ที่มันระเบิดลูกเล็กๆอะระเบิดน้อง อาร์ พี จี ไม่ดี เชื่อพี่ระเบิดดีกว่าระเบิดระเบิดมันไหลฮิตระเบิดมันไหลฮิต
อาพีจีไม่ดีอะพี่ อันนี้วะ
อ๋อเออนั่นแหละนั่นแหละให้เครื่องพังไปเลย
กดอะไรกดอะไรบาร์พี่
ไม่พังหรอก
ส spacebar ระวัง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 ก็อย่ากดค้างมากนะเดี๋ยวมันจะเด้งกลับ
spacebar ปะ
อ่ะเรียบร้อย
โอ้ย หนาแอมวินอะ
ทำอะไรผมได้พี่ทำอะไรผมได้ผมอยู่ฝั่งเนี้ย
ทำอะไร เฮ้ย
<laughs> อุ้ย
โอ้ย
รถถังฝั่งโดนมาเฮีย
ทำอะไรกันเนอะ
น่าดิทำอะไรได้บ้างอะ
เฮ้ย
รู้จักรู้จักเท่รู้เท่เปล่า
พี่อย่าพี่อย่า อย่าใช้ปืนดิพี่
เฮ้ยตัวตียิงเล
อย่าใช้ปืนดิดูชายเขาไม่ใช้ปืนกันหรอก
ย โอ้ย
เอาลงมาซ้ำอีกอ่ะ
ได้เหรอหมดแล้วดิหมดหมดแล้วหมด
เอาไม่ทัน
turn แล้ว
ไม่ทัน
น้องแล้วบนพีชีพตัวเองเลยน้อง
ได้พี่เขาล่วงแน่ อันนี้พี่ก็ชนะดิพี่ไม่เป็นไร
อย่างนี้เลยไม่ดูดิ เดี๋ยวนี้นะ
Five minutes later.
น้องพีชีพตัวเองเลยน้อง
สวัสดีจ้า
เออ กดเลยวางเลย spacebar
เอ้า
เมื่อกี้เนี่ยวางเลย spacebar
พังเปล่าพังเปล่า โอ้
อ้าวอะไรอ่ะ
โอ้ยพังโอ้ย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 
เอาตายเองอ่ะเอา
โอ้
เอากิน
กินแล้วหมดเลย
โอ้กลายเป็นน่องไก่เลยอะ
กลายเป็นไก่
กลายเป็นนักเก็ตแล้วพี่ผมอ่ะ อ่ะดูที่จะจะจะได้ฆ่ากันตอนไหนเนี่ยไกลขนาดนี้ดูดิเอา
จะได้จะหมดกันแล้ว
โอ้
โอ
ย้
โอ้
โอ้ย
ทำอะไรอ่ะ อ๋อ
มอง มองโกเล่นอะไรมองโก
มองโกมองโก
โอ้ยแกใช้เป็นนะพี่
เออเออของพี่มันติดไงมันติด
มันมันเหวี่ยงไม่ได้มันโหนไม่ได้อะ
อืมอืมอืม เออเออ เฮ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้
เฮ้ย
ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> และโดนด้วยไง
โอ้ยเชี่ยเกือบตายสัตว์เอ้ย
เอาลง โอ้ยไอ้ยังกู เซนเกมเมอร์นี่กูมันดีจริงๆเลย <laughs> เอาไงตอนมึงหนารู้ซะแล้วอะ
ไอสัตว์กูเอาคืน
ไอ้เหี้ย โดนเปล่า
ไอ กูล็อกเป้าเล
ไม่โดนเลย
ย
ล็อกขนาดนี้ไม่โดนได้ยังไง
เชี่ยโบ
เอ้า
โอ้ยสามสิบไอ้เหี้ย โอ้ยจะดอก
แรงจัง
แต่เขาทีเดียวพี่อาจจะ มองเท่งเลยนะพี่ตอนเนี้ย
เอ้า
อุ้ย
นี่มันเลือดนี่หว่า <laughs> หมูฮ่าฮ่าฮ่า
ไอ้น้อง ไปถึงทันนะเปล่า อุ้ยแกไปเอาฮอวะ
หอกลับไม่ได้แล้วเปล่าพี่
เอาไปไม่ได้ ต้องขึ้นเชือก
เอานั่น เล่นเป็นซะอีก
อ๋ออ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้วแกแกกำลังจะขี่ฮอ
เห็นดึบๆแล้ว
แกกำลังดึบดึบแกแก
พี่จะดูตัวอะไรไม่ออก
เฮ้ยแกมาแล้วโอ้ยเฮีย เออแกแกแม่งเอาจัดแกแม่งเอาจัด
ปั๊ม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 
ไอ้โอ้ ไอ้
ปั๊ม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 
เชี่ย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  โอ้ยแกจะ
เอามาแล้ว
โอ้
โอ้ยแกเปิดทางแกเคลียร์ทางพี่แกจะเล่นพี่เลยแกจะเล่นพี่เนี่ย
โอ้ ไอ้เหี้ยกูแม่งตายถ้าตานี้กูไม่จบกูตายไอ้เหี้ย
ผมว่าพี่โดนแล้ว
โอ้โหเหี้ยแม่ง
เออโอ้ยแม่งด่านแม่งแคบดีจังเลยเนี่ยเป็ดชอบ เออมันทำอะไรก็ได้กูบอกเลยทำอะไรไม่ได้หรอกกูข้างโหดอะ จริง มึงเจอไพลอตเฟรมเข้าไปคิดเลยเฮ็ดเดเอาอะไร What the fuck เฮ้ยอะไรวะนะ ฮะ
โอ้แม่งเค้กกองอะนะ ไปแล้ว อิว
เฮ้ย
โอ้ย
กูวาร์ปเลย
เอาตากูเลย
ไอ้เหี้ยเรียบร้อยกูแตกกูแตกว้าวเฮ้ยไอ้เย้ย
อ้าว ขี้โกงเลยพี่
ไอ้กูยังไม่ดีรู้งี้กูวาร์ปมาเอาเลือดดีกว่าไอ้สัตว์เอ้ยกูนึกว่าจะได้สองอย่างแต่ไม่ได้โอ้ยกูตายกูตายกูตาย กูไม่ตายโอ้โห
เฮ้ย ว้าว
เอาคนกินไก่คนกินไก่ โอ้โห
เฮ้ย
โอ้ยเราไม่พลาดพ่อมึงไอ้เหี้ย
อืมตายเลย ไอ้เหี้ยฟรีไฟชนะ
เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยรู้งี้กูเมื่อกี้กูใช้แอสไตล์ดีกว่าไอ้สัตว์เอ้ย
ฮ่าฮ่า
ไม่น่าขี้โกง
หนา
มัน
เลยอะพี่
ไม่น่า teleport เลย
โอ้แล้วดู damage ผมเนี่ยเล่นเป็นไหมเนี่ย
Five minutes later.
กูว่า
กูมีเรื่อง กูมีระบบสองสี่เลย
นี่ไอ้น้อง ไอ้เหี้ย
อะไรอะอาร์จีเหรอ
กูว่ารัศมีเนี่ยเอ้ยไม่ได้วะ
อาร์พีเจ็
กูต้องยิงย้อยกูต้องยิงย้อยจังหวะนี้เนี่ยกูว่าเนี่ย
ไม่เดินหรอก
โป๊ะอะ
พุ่งขึ้นชั้นสตาร์ทเบียร์
โอ้โหกูต้องชาร์จไอ้เหี้ยเฮ้ยกูลืมไปต้องชาร์จโอ้โหสี่สิบห้าน้องอย่าน้องอย่าอย่าทำพี่อย่าทำพี่อย่าทำพี่อย่าขอร้อง
อ้าว พี่ พี่ ผมอยากผมอยากกินนักเก็ตอะพี่
เออสวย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  เด็กเก็ตไอ้เหี้ย
เอา
พี่ไม่ใช่ลูกเจี๊ยบนะเฮ้ยน้องตรงนู้นมีฮอวะน้องเอาเลยน้องบินไปเอาฮอน้องขี่
จบแล้ว พี่เอาไงอะ
jetpack บินไปเอาฮอเลย spacebar บินไปเลยเร็วน้อง ไปเอาฮอเลย เออเออค่อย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 เอาบินขึ้นดิ
อ๋อ
เร็วเร็วเดี๋ยวจะจะทันหมดค่อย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 เออเร็ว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 กด A W กดคลิกขวาปิดก็ได้เร็ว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 
ขวาปิดมันไม่เห็นปิดให้ผมเลยอ่ะ
เอานั้นกด spacebar อีกรอบ
อันนี้ไง
เออ
ผมมาแล้วไง
เลยน้องยิงเลยน้องสายยิงเลย
ขับเป็นเปล่าขับเป็นเปล่าขับเป็นเปล่า
ยิงเลยน้องยิงเลย spacebar เออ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  ไอ้เหี้ยเอาแล้วว่าน้องกู เอาลงจอดพอดีด้วยอุ้ยสิบหกอุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยอย่างน้อยก็ดีกับกูไอ้เหี้ยกูยืนระเบิดใส่ตัวเองอะ
ยิงนกกูหมดเลยอ่ะ แย่แล้วไงพี่
เจ๋ละ เจ๋ละ
อาจจะมาไม่ได้อะเอ้านี่ก็เรียบร้อยดิพี่ อย่าบินนะ โกงเกิน
Two thousand years later.
อุ้ยแก แกกำลังคิดวิเคราะห์เฮ้ยมึงพูดด้วยก็ได้นะเวลามึงคิดอะไรอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยมันเงียบเกินไปวะ
โอเคลืมลืมลืมโทษโทษโทษ
มาได้เปล่า
เสียงโคตรเหี้ยเลยเหี้ย
เปิดไม่ได้เกมทำไมอ่ะ
เฮ้ยความระเบิดเลยโอ้
เฮีย โอ้แม่งผิดพลาดทางเทคนิค
ไอ้เหี้ย
One minute later.
ไอ้น้อง กูนี่ต้องงี้ คือโบโอ้โหไกลมากไกลมากโดนใครวะเนี่ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ย
เฮ้ ย เฮ้ยเฮ้ย
ไม่โดนใคร
เอาโดนไม่โดนใครเลย เอาแล้วกู
เอามาแล้วไงพี่ผมได้กินนักเก็ตแล้วผมว่า
เอามาแล้ว
นั่น
ฮ่า
อย่า
เฮ้ย
น้องอย่าเอาคนข้างล่างข้างล่างข้างล่างคนจีนเอาคนจีน
เอาคนจีนนะพี่
เอาเจ๊ดิไอ้เหี้ยเอาข้างบนดิ
เอาคนจีนเอาคนจีนเอาคนจีน
ข้างบนเลือดเยอะน้อยนะข้างบนเลือดน้อยนะ
อย่าอย่า อย่าว่าอย่าว่างั้นงี้เลยพี่
เฮ้ยเฮ้ยน้องน้อง
ผมแบบว่า
เฮ้ยน้องน้องไอ้ข้างล่างน้องถ้าน้องถ้าน้องปล่อยมาเกียร์ confirm ไว้นะ
เฮ้ยไก่ย่างนะไก่ย่าง
เอาข้างล่างเอาข้างล่างเอาเรียบร้อย
เอาอะไร
โดนเพย์
ทำอะไรเนี่ย จบละจบละอดกินนักเก็ตแล้วโดนนักเก็ตกินแทน
เฮ้ยเอาแล้วว่ากูจังหวะนี้เฮ้ยแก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 จะมี jetpack มาแกจะมี
พี่เฟรมช่วยผมด้วยพี่ ขอบคุณกันจะฆ่าผมพี่
jetpack มา
มาแล้วมากินนักเก็ตแล้ว
แกแก แกแกจะมาเหมานักเก็ตวะ แกจะมาเหมาแพ็คใหญ่
หรือแกจะกิน
โอ้ยเฮียลูกโอ้ยเฮียเอ้ย
อันนี้ด้วยอ่ะโอ้ย
โอ้ยโอ้โหยี่ห้า
ไม่ใช้ได้ไงเขาแบนนะในสงครามโลกอ่ะพี่
<laughs> ไม่รู้ไม่สนไม่แคร์
เอาเราไปตากูตากูตัวไหนวะ
เฮ้ยพี่พี่ดูเป้าดิลากหัวคมๆอ่ะเมื่อกี้
อ๋อยิงได้อีกรอบเหรอเฮ้ยยิงได้อีกรอบอ่ะ เฮีย
ไม่ยิงได้อีกรอบ
โอ้ยเฮียเอ้ยลูกซองยิงได้สองรอบพ่อมึงอะไอ้ขวยเกือบตาย
พี่แล้วยังแรงพี่
แรงสัตว์ดิโอ้ยกูได้ตัวนี้มาไอ้เฮียเอ้ย
โอ้จบละ
อยู่ในบ้านเหรอ
เออกูอยู่ในบ้าน
โผล่มาหรือเปล่าอย่าอย่างอื่นโผล่มาดิ
นั่นไง
อะไรอะอะไรเล็งมา อะไรอะ <laughs> มันด้านอะ
มันด้านนะพี่
เออทำอะไรคิดว่าไม่เห็นมีอะไรเครื่องบินมันทิ้งเลย
ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง
ยิงตัวตัวเองนะพี่เอาไก่พอไก่พอ
อะไรทำอะไรอะ
อ้าว
โอ้
โอ้ยไก่ย่างไก่ย่าง โอ้ยไอ้กูยังเล่นไม่ไป
ไอ้ยาคง
เต้นเลยผมเต้นเลย
โอ้โหแปดสิบเก้าพ่อมึงไอ้เหี้ย
โดนผมเต้นเลย
เออได้โทรศัพท์เลย
ไอ้กูแอบเลย
Five minutes later.
ไอ้น้อง เฮ้ยผีชีพตัวเองแม่งเลยสัตว์มาเล
แน่ใจนะ
ยเฮีย โบ
ว้าว
แย่แล้ว
เอาเฮียไม่ตายกูยังไม่ตาย
ไม่ตาย
ได้ไง
ไอ้น้อง เฮ้ยไอ้น้องน้องน้องจะเลยคนขนขวาอะไร
ไก่ไก่ไก่เล่นร้อยไก่เล่นร้อย
อืมเอายิงเลยน้องยิงเลยยิงเลยอืออื
ไก่อะไร ใครเอาข้าไก่กันใครเอาข้าไก่กัน
ออือโอ้ยหนักแน่นหนักแน่นโอ้ยโอ้ยหนักแน่นโอ้ยโอ้ยตายตายตายเฮียตายกูว่าตาย
ข้าไก่กัน
เฮ้ยเฮ้ยตกไหมนะ โอ้ยเฮียไม่ตายอีกโอ้โห โอ้ยเฮีย
เมื่อน้องเปิดราคากับพี่แบบนี้ พี่ก็คงไม่มีทางเลือก
พี่เชื่อ
เฮ้ยเฮ้ยแกแกจะไปถี่โค้ง
แกจะวิธีโกงอ่ะพี่ มันแกจะยิงไก่ใส่ผมอ่ะ ไก่หรือเป็ดอ่ะ เอาแกะนี่ว่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่าไปแล้วแกะอ่า อ่า
แบ้
อ่า
แขกกูทำอะไรอ่ะ
อ่าอ่าแกะแบ๊ อ่าอ่าอ่า
อ๋อดูแก่
เอาไม่หยุดแล้ว
อ่า
เลยอ่ะดูแก่เลย
อ่าอ๋ออ๋อโอเคโอเคมีเวลาหยุดมีเวลาหยุด บุ้ม
นี่แสดงว่าเอากินเลยอุ้ยโอ้โห
โอ้โห โอ้ยเฮีย
ว่าทำไมมาเด้งตรงกูสักหน่อยนะเมื่อกี้
โอ้มันแรงยังวะ
One minute later.
ไงดีวะกูเดินไปก็ได้วะ
เดินได้อยู่เดินได้อยู่ติดเด้อ โยนระเบิดเข้าไปน้องโยนระเบิดเข้าไปถอยหลังแล้วโยนระเบิดเข้าไป
โอเคพี่
ไม่เป็นเปล่า
ถอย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 หลัง แล้วก็ โค้งๆหน่อยแล้วก็หย่อนหย่อนเบาๆแบบนิดนึงชาร์จนิดนึงไม่น้องน้องไม่ดีน้องน้องไม่ดี
เล็งไงอะพี่
เอาเอา
มันเล็งไงอะพี่
W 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 ขึ้น W แหงนขึ้น W แหงนขึ้น เออเออเมื่อกี้เนี่ยอันเมื่อกี้ไกลเกินนะแต่ถ้าเกิดหย่อนเบาๆได้อยู่
อ้าว
อ่ะ เฮ้ยกูไม่ฆ่าคนไอ้บ้าไม่ใช่ฆ่ากู
อย่าเบาๆก็ได้อยู่
ไอ้เหี้ยเอากูตายเอาพองตายเล
อันระเบิดเลยอะ
ย ไอ้เหี้ยเฮ้ยอะไรสัตว์เอ้ย
Five minutes later.
กูมีอะไรเล่นบ้างวะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
มันถึงเวลาแล้วใช่ไหมพี่ อ้าวไม่ใช่ตาผมดีกว่า
ไม่ใช่ตาพี่ไม่ใช่ตาน้อง
โมอะไรวะ
พี่ยังไม่รู้มันคืออะไรอ่ะเนาะไปนึง
ไอ้ตัวจะไม่ตายอะอะไรเนี่ยโดน
อย่านะอย่านะผมพี่ขอเกม
ไม่ พี่อยากรู้
อะไรเนี่ยมันโกง
มันคืออะไรอ่ะเฮ้ยโดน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 เอออ๋อ
เอาดัน
เอออะไรอะไร
อ๋อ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 
อ๋อผมว่ามันระเบิดแน่เลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอา เอาเอา
อ้าวอยู่ๆ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เอาอยู่ๆก็เหี่ยวอ่ะอยู่ๆก็เหี่ยวเลย
อ๋อ เฮ้ยอยู่ๆก็เหี่ยวอะไรวะ
ไอ้ยังไม่อย่างฮาแม่งหมดไฟอะ
แต่อันนี้ดงของยูเครนหรือรัสเซียเนี่ยพี่ไม่เชื่อเลยเหี่ยวเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ของไทยเปล่า
อ้าวเอายังไม่เอายังไม่หมดเวลาเหรอ
ของไทยเปล่าพี่
เฮ้ยน้อง
เออมีเวลาให้เดินอะ
จะชักลูกซองยิงหน่อยเถอะ
อ้าว
เอาแล้วไงกู
ดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยอันหน้าเลยอ่ะ
เลย เต้นเลยอ่ะ
อันเอ้ยมาเอ้ยเหี้ย
อืม
อุ้ย เหี้ยเอ้ยกูตายลูกซองตัวเองมันน้ำลายไหลไอ้เหี้ยเอ้ย
ตายไปละ
ตายดิเหี้ยแปดสิบเอ็ดเลยสามสิบเอ็ดเลยอ่ะ
อ่า
อ้ว
โอ้หลุมศพไอ้เหี้ยอยู่ข้างกันเลยกูไอ้เหี้ยหลุมศพกู
เลิกเลย
Two thousand years later.
น้อง
อย่าพี่ มาแล้วแกกันดึ๊บไปแล้วพี่
เออมาแล้วแกกันดึบมาแล้ว
เป็นไรเราก็นะเราก็แพ้อยู่ดีอะ เราก็ เออ
พี่อย่าอย่าพี่
เฮ้ยพีชีพเลยอ่ะ
เราต้องช่วยกันพี่
มีอะไรแรงๆมั้งวะ
ถ้าผมไม่ตายขึ้นมา
ระเบิด
ขอแบบไม่ทรมานนะพี่
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยพ่นไฟเลยเอา
อ้าว
อ้าวอ้าวเรียบร้อยเรียบร้อย
เอานั่น
ไอ้เหี้ย จังหวะนี้คุณผู้ชม
อะไรวะ นึกว่าพ่นไฟ
พี่จะทำอะไรผมนะผมนะพี่ทำอะไร
เปล่าเปล่าเอาให้ตูนก่อนเราเราให้ตูนมันเจ็บก่อน
แล้วเมื่อกี้พี่จะทำอะไรผมนะพี่
เดี๋ยวช่วยน้อง เปล่าพี่แค่แค่
เอ
เผาอากาศเล่นๆไปตูนไป
อ
ใช่ไหมล่ะพวกพวกกันเขาไม่ทำกันหรอกพี่เราพวกกันนะ
เอาไอ้ตูนก่อนไอ้ตูนเลือดเยอะให้มันเจ็บสักนิดนึงอ่ะ
โอเคพี่ได้
แล้วลงมือกันคานั่นก่อน
ได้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 
อาวุธเดียวกันเลย
เอ้ย อืม <laughs> โดนจี้เข้าไป
เฮ้ยสว่านเลย
โอ้ยตาย
โดนจี้
ตีเลย
เลย
โอ้โหยี่สิบสี่เลยเหรอ
อ่าน้องไปด้วยกันปะ
กินระเบิดเลย
อ้าว
อ้าวเอาโดนระเบิดเลยเหรอ
อ้าว
อ้าวไอ้เร็วๆโหไก่น้อง
One minute later.
ทีนี้ก็ได้เวลาลุกขึ้นยืนแล้วใช่ไหมพี่
โอ้ยเก็บยาวไว้ฮีอุ้ยเฮียเลยห้าสิบโอ้แล้วมุมไม่เฮียเอ้ยกูก็ไม่มีของใหญ่ๆด้วย
เอาอันไหนดี
เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ
แต่เลือก
เฮ้ยโอ้ยปล่อยสีลูกเลยอ่ะโอ้ยเอาว่ะโอ้โหเฮีย
มา
คุณ
มามืด
ก่อน
ผมมามืดจริงพี่เออมามืดอ่ะ
โอ้โหโอ้โหสามสิบเก้าไอ้คุยเอ้ยยังจุกยังเอา
โอ้ย
ผมว่ามีแววว่าจะโดนเองมั่งแล้วนะ
ไม่มีน้องพี่เลนหก
เอ้า อย่าบอกนะพี่จะเข้าประชิดผมมาพี่
แน่นอน
เฮ้ยโดนโดนจิ้มตกน้ำเลยนะ ตื้อตื้อตื้อ
เอาแล้วน้องชัยชนะพี่มาถึงแล้ว อืม โดน ไอ้น้อง โดนเต้นเลยไก่เต้นเลย
เหี้ย
ไอ้นะ ไอ้เอาแล้วครับคุณผู้ชมครับก็จบไปแล้วครับสำหรับ Worm ในวันนี้ครับผมเป็นไงกันบ้างครับผมว่าได้ค่อนข้างสนุกเลยในวันนี้ก็สำหรับใครที่เข้ามาในดูในช่องผมใหม่นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมและใครที่ยังไม่ติดตามนะครับติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในอนาคตนะครับผมเผื่อผมจะลงคลิปเร็วกว่านี้นะครับทีนี้ก็ขอโทษนะครับที่ลงคลิปช้าเพราะว่ามันก็ติดสอบติดอะไรด้วยแหละ แล้วก็ติดกีฬาสีกับผมก็ต้องไปแบบอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะก็นั่นแหละครับก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับเจอกันคลิปใหม่นะครับผม บ๊ายบาย